สวัสดีค่ะ วันนี้มีโปรเจกต์ดีๆนะคะ อยากจะมาชวนเพื่อนๆทำในช่วงที่เราต้องกักตัวอยู่บ้านนะคะจริงๆปูทำมาจะเดือนหนึ่งแล้วนะคะ นั่นก็คือโครงการ ดีท็อกลำไส้ด้วยแองจี้แคลเซียม-ดีค่ะ ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้ของเราคือแองจี้แคลเซียมนะคะ เป็นแคลเซียมจากสาหร่ายสีแดงนะคะ จากประเทศไอซ์แลนด์เนาะ ซึ่งมีแคลเซียมอยู่สูงมากๆ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวนี้ของเรามีชิโคลี่ผสมอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นใยอาหารธรรมชาติ ทีนี้ ปกติก็กินเพื่อเสริมสร้างแคลเซียมกับร่างกายเนาะ แต่ทีนี้ปัวกินวันละ2ซองนะคะ จะกินต่อเนื่อง2เดือน แต่แค่1เดือนที่ปูกินวันละ2ซองนะคะ ก็เห็นผลแบบชัดเจนมากๆนะคะ 1นั่นคือเรื่องผิวพรรณของเราค่ะ คือดีมากๆ แล้วก็ต้องบอกตรงว่าปูเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบ ลำไส้นะคะ ที่เห็นง่ายๆเลยคือชอบเป็นคนท้องอืด นะคะ ชอบเป็นคนท้องอืดแล้วก็มีลมในกระเพาะเยอะนะคะ ซึ่งมันเกิดจากการที่เราแบบกินอาหารก็ทั่วๆไปแล้วก็ไม่เคยดีท็อกลำไส้เลย มีแต่ไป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 เดินหน้าไปอย่างเดียวใช่ไหมคะ กว่าแบบจะรู้ตัวอีกทีคือเราชอบเป็นคนท้องอืด แต่ไม่ท้องผูกนะ อันนี้บอกตรงว่าไม่ได้ท้องผูก แต่ชอบเป็นคนท้องอืด มีลมในกระเพาะอาหารเยอะ มีกรดในอาหารกรดในกระเพาะเยอะ แสดงว่า ข้างในเราเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ พอดีเลยช่วงกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยก็เลยเอาโปรเจกต์นี้ขึ้นมาทำอีกรอบนึงก็ได้ผลเกินคาดเลยค่ะ อยากจะมาชวนเพื่อนๆทำนะคะ ก็คือแองจี้แคลเซียมวันละ2ซอง เช้า1ซอง เย็น1ซอง แล้วก็เคล็ดลับคือ ต้องดื่มน้ำ เรื่อยๆ ดื่มน้ำเรื่อยๆ คือ ดื่มทีละน้อยๆ แต่จิบเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในชีวิตความเป็นจริงเนี่ย อย่างตอนเราไปทำงานเราก็จะไม่ค่อยได้ดื่มน้ำตลอดเนาะ ก็ เคยทำไปแล้วหลายรอบแล้วแหละ แต่ก็แบบต้องพับโครงการไปเพราะว่าดื่มน้ำน้อยนะคะ ทำให้ตัวเองท้องผูกนะคะ ข้อแนะนำเลยคือดื่มน้ำให้ได้เยอะๆ อย่าดื่มทีละเยอะ แต่จิบเยอะๆ จิบบ่อยๆ ในแต่ละวันนะคะ ผิวพรรณดีขึ้น แล้วก็ ระบบลม ระบบแบบที่บอกว่าปูชอบท้องอืดท้องเฟ้ออ่ะ คือมันหมดไปเลยนะคะ อันนี้ ยังไม่ครบเดือนดีเด้ แต่ถ้า2เดือนนี่ปูไม่อยากบอกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็เห็นผลลัพธ์ดีมากๆ ก็อยากจะมาชวนเพื่อนๆทุกคนมาดีท็อกลำไส้เป็นเพื่อนกันนะคะ เพื่อสุขภาพเราค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย